สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับอองอ่องและนี่คือรายการโต๊ะมูบูชาจ้า บอกเลยชื่อก็บอกอยู่แล้วโต๊ะมูบูชาอย่ามาหมู่ใส่กันนะต้องมูนะรายการเราจะพูดถึงการมูเตลูนั่นเองนะครับเราจะมีแขกรับเชิญเนี่ยวนเวียนกันมาเล่าเรื่องความเชื่อของพวกเขานั่นเองนะครับว่าเขาเนี่ยไปมูเตลูที่ไหนมาแล้วปังไปมูเตลูที่ไหนมาแล้วดีหรือมีสิ่งลี้ลับอะไรที่อยากจะมาร่วมแชร์กันดังนั้นดูรายการของเราเนี่ยถ้ามูตามได้ก็จะปังมากเลยนะครับ วันนี้เทปแรกตื่นเต้นเหลือเกินก็เลยจำเป็นจะต้องเชิญแขกรับเชิญที่เป็นผู้ที่ ขนลุกนะ เป็นคนที่เชื่อมากกับเรื่องของท้าวเวสสุวรรณเป็นคนที่เชื่อเรื่องของยักษ์มากเลยนะครับถึงขั้นไปทำฟันเขี้ยวให้มีเหมือนกับความเป็นยักษ์อยู่ในตัวเองทำปุ๊บ ปังปังปังต้อนรับด้วยเก่งธชยจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ ยังไงพี่
ขนลุกนะ
ยังไงใช่ไหมบอกขนลุก
ขนลุกไหม หนาวไหม
หนาว
<laughs> เอาล่ะเก่งก่อนจะมาคุยเรื่องมูเรื่องต่างๆนะตอนนี้เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างลูก
โอ้ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างมากเลยครับแล้วก็งานเพลงก็ยังทำอยู่
ครับ ยังทำอยู่
ละครก็รับครับ
อืม
แล้วก็ เริ่มหันมาทำ product ต่างๆครับ มีขายสบู่นะ
เออ
ขายเซรั่มผม
จ้ะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างพอพูดถึงมูก็ทำ product เกี่ยวกับมูเป็นแผ่นยันหนุนดวงครับ
ครับ อุ๊ย
ชื่อแบรนด์ว่าทัชยัน
นี่เอาเก๋นะ
ทัชยะทำทัชยัน
ธชยทำยันก็เป็นทัช
ทัชยัน
ยันแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องอุดหนุนบูชากันหน่อย
ได้เลยครับ
เพราะพี่ไม่ได้งมงายอะไรแต่ว่าเขาบอกอะไรก็คือใส่ก็คือ
ครับผม
ไม่ได้งมงายหรอกถูกไหมแต่เขาให้ใส่อะไรก็บางทีก็คือใส่ถึงนี่เลยพูดถึงเรื่องเขี้ยวหน่อยหนึ่ง
<laughs> ใช่ เนาะ ครับผม
เขี้ยวเนี่ยทำไมเราถึงไปทำอะไรดลใจเราคือตอนแรกพี่อ่ะเข้าใจว่าคือเราจะชอบเห็นเก่งแบบแต่งตัว
อืม ฮะ
คอสตูมเวลาไปโชว์ก็ใส่หน้ากากรูปยักษ์รูปอะไรเราก็นึกว่าอยากแค่จะดูเหมือนยักษ์ให้ดูไทยๆอย่างนี้ไม่คิดว่าจะมีเรื่องมูเข้ามาเกี่ยวข้องจุดเริ่มต้นมันคืออะไรเก่ง
ฮะ อ๋อ จริงๆ ตอนแรกอ่ะอินจากการชอบตัวละครก่อนก็คือทศกัณฐ์
อืม
พอเราไปศึกษาจริงๆว่า มันมียักษ์ที่อยู่ ในความเชื่อด้วย แล้วก็เป็นคิงของยักษ์ก็คือท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ แล้วก็เก่งก็เลย อันนี้ความเข้าใจของเก่งนะเก่งรู้สึกว่าตัวเก่งเนี่ย ทำมาหากินด้วยการใช้ยักษ์เป็น character
อืม
เราได้เงินมาในการดูแลครอบครัวได้เงินมาเพื่อต่อยอดสร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติถ้าไม่ได้ความเมตตาของท่านแล้วเป็นอะไรไงคือจริงๆสำหรับตัวเก่งอะเก่งไม่ได้ร้องขอความปาฏิหาริย์แต่เก่งเห็นถึงความสำเร็จต่างๆในชีวิตอะ
เออ จ้ะ ครับ
แล้วเก่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดท่านไม่เมตตาก็คือมันก็คงไม่ได้สิ่งเหล่านี้มาก็เลยนับถือ
เนี่ย อย่างเงี้ยขนลุกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไม่ได้นอนแบมือแบเท้าอยู่เฉยๆไงเธอ
ถูกต้องครับ
เราไม่ได้ต้องการแบบคืออยู่ดีๆเงินไหลมามันก็ชอบแหละแต่เราก็ยินดีที่จะทำงานแลกไงเธอแล้วท่านก็จะยิ่งเอ็นดูกับคนที่แบบตั้งใจทำงาน
อ่า ครับผม ครับ
แบบนี้
ครับ
ก็เลยทำไปทำเขี้ยวจริงๆนี่คือฝังติดไปเลยเหรอ
ทำเขี้ยวเป็นจริงๆเลยให้เป็นยักษ์ ใช่ครับก็คือติดกับฟันเราจริงๆเลยเนี่ย
ซึ่งตอนแรกทำมาแล้วรอบนึงแล้วหักเหรอ
หักช่วงที่โควิดมาก็เลยถือโอกาสจัดฟันเพราะช่วงที่หักเราก็เห็นว่าฟันล้มแบบนี้ครับ
เออ อ่ะฮะ
รอบนี้ก็เลยทำให้มันแข็งแรงขึ้น
มันหักเพราะอะไรอ่ะ
ฝรั่ง
กินฝรั่ง
เม็ดฝรั่ง
หมายถึงว่าชาติไหนฝรั่งชาติไหน
<laughs> อะไรนะ
ยุโรปหรืออะไรอะไร
โซนแบบ ฝั่งนู้น
แฮะ
<laughs>
บูชายักษ์มานานหรือยังครับ
นานแล้ว
นานแล้วเนาะ
เก่งว่าประมาณ10กว่าปีครับตั้งแต่ช่วง Final The Voice เลยครับเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตัวเราเป็น
อ่า
base ของคนที่เล่นดนตรีไทยเรานับถือพระพิฆเนศเป็น
อือหือ
main หลักอยู่แล้ว
อือหือ
ส่วนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหรือว่า ยักษ์เนี่ยเรามาเจอช่วงที่ Final The Voice ครับแต่ท่านมาเองโดยแบบเหมือนกับด้วย
อ่า
timing ต่างๆมาในโชว์มาอะไรอะฮะ
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราชอบโดยไม่ต้องตั้งคำถามอะ
อ่าเข้าใจ
ฮะพอเราเก่งเก่งก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะคนชอบถามว่าเฮ้ยเราบูชาเทพอะไรดีอ่ะสำหรับเก่งเก่งรู้สึกว่า ถ้าเกิดคุณเจอเทพที่คุณ ใช่อ่ะมันจะไม่ค่อยมีคำถามกับสิ่งนั้นน่ะ
อ่า ถูกต้อง ไอะอย่างสถานการณ์กับที่เชื่อกับยักษ์อย่างเงี้ยมีอะไรที่เล่าแล้วรู้สึกแบบ มันประทับใจมากจนเรารู้สึกแบบไม่เชื่อไม่ได้นะอย่างเงี้ย
จริงๆเรื่องงานเนี่ยขอตลอดอยู่แล้ว
อืม
แต่เราจะเล่าเรื่องลี้ลับ
เล่าเลย
เอาไหม
เอาสิ
โอเคมันเกิดขึ้นว่าช่วงนั้นน่ะเราคุยกับคนคนหนึ่งอยู่ คุยกับคนคนหนึ่งอยู่
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า
หมายถึงว่าคุยในแง่แบบจีบเจิบอะไรเงี้ยเหรออ่าโอเคชู้สาวแหละอ่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ลึกซึ้งอะครับ
โอเค
แต่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมแบบมันมีความแบบ
พูดออกมาเลย เดี๋ยวพี่จะช่วยว่าช่วยทำให้มันเป็นคำที่สวยงามให้ได้
<laughs> โอเคมันมีความแบบความต้องการนะครับ
ก็คือ
<laughs>
คุยปุ๊บมันมีความโหยหามันมีความแบบ
เออ เออ
กระเฮี้ยนกระหือรือ
<laughs> เออ
อ่ะพูดตรงๆอ่ะพูดตรงๆคุยปุ๊บอ่ะมันคันมันมีความต้องการทางเพศเกิดขึ้น
แปลกๆอ่ะ เออ เออ เออทั้งที่มันไม่
มันอยากไปหามันอยากไปสัมผัสร่างกายมันดูแปลก
มันดูแปลกๆแล้วคราวเนี้ยช่วงนั้นเนี่ยเหมือนเวลาเราหลับพี่ เวลาเราหลับนะ
อืม
มันจะเหมือนมันแบบมันสะดุ้งเองอ่ะ
เออ
กลางดึกผวา
เหมือนผวา ผวา
แล้วก็ขนาดไปต่างประเทศนั่งกับเพื่อนแล้วก็เหม็นอะไรวะเหม็นมากเลยเนี่ย
อืม อุ๊ย เหรอ
ใช่แล้วถามเพื่อนอ่ะไปกับแม็กเจนมานะ
อืม
แม็กมึงได้กลิ่นอะไรปะแม็กบอกไม่ได้กลิ่นมึงบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
เออ เออปรากฏแม็กตด
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นกลิ่นเหม็นที่หาแบบหาไม่ได้แล้วมีเราคนเดียวที่ได้กลิ่นถูกไหมเออ
ไม่ใช่ เออ ใช่ฮะแต่มันเหม็นมากๆจนเหรอเฮ้ยไม่ได้กลิ่นจริงๆเหรออะไรเงี้ย
อืม เออ feel ไหนขยะ
feel เหมือน
อย่างนี้เหรอ
ไม่ของเน่าๆครับ
เอาของเน่า
อืม
ของเน่า
ใช่แล้วเราก็ชอบอ่านเรื่องลี้ลับอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็รู้ว่าคนทำของอ่ะมันจะใช้ผี
อืม ใช่
ใช่ไหมของอ่ะคือแบบพวกของต่างๆเนี่ยคือมันใช้ผีในการที่เล่นของต่างๆใส่เรานี่แหละ
อืม อืม
แล้วก็แวบเข้ามาในหัวว่าเฮ้ยท้าวเวสสุวรรณเป็นคิงของวิญญาณเราฟ้องท้าวเวสดีกว่า
บอกท่านหน่อยดีกว่า
ใช่แล้วก็เก่งอ่ะมีท้าวเวสองค์หนึ่งคือ
ชอบอารมณ์แบบฟ้องพ่ออ่ะเธอชอบอันนี้ชอบเออ
ใช่ไหมเออ feeling แบบเออแล้วแบบฟ้องเหมือนแบบโดนรังแกอ่ะแล้วเราก็มีทรายบางอย่างว่ารู้สึกว่าเหมือนที่เก่งบอกอ่ะ
เออเออ มันไม่ปกตินะ
ใจอ่ะคิดลึกๆแต่คงว่าเขาคงไม่ใช่หรอก
เออ
อาจจะเป็นความกระหายของเราเองหรือเปล่า
เออ หรือเราอาจจะคันขึ้นมาเอง
<laughs> คันขึ้นมาเองเลยเดี๋ยว
เอาแต่คุยกับคนอื่นก็ไม่เป็นนี่เออ
ก็ใช่ฮะเออก็เลยได้ท้าวเวสมาองค์หนึ่งมีคนให้มาแล้วองค์เนี้ยเรารู้สึกว่าเวลาอยู่กับเราอ่ะอบอุ่นมากเป็นท้าวเวสสุวรรณของวัดช่องลมครับ
อืม อือหือ
เป็นรุ่นฝาบาทเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
กำท่านแล้วก็จุดธูป 39 ดอกปักกลางแจ้ง
อืม อืม
แล้วบอกว่า ไม่รู้ลูกคิดไปเองหรือเปล่าลูกมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังทำอะไรบางอย่างใส่อะไรแบบเนี้ย
ทำมนต์ดำทำของทำไสยะใส
ใช่ ใช่แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งวิญญาณ
่ อืม
ลูกขอให้ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสำแดง ปาฏิหาริย์ให้ลูกเห็นหน่อยว่าถ้าเกิดคนคิดไม่ดีขอให้ของนั้นกลับไปที่คนคนนั้น
เออ อุ๊ย
ใช่ไหม
เธอพูดแรงเหมือนกันนะยะ
แรงไหมอ่ะ
แรงนะ แรงนะแต่ก็ถูกแล้วก็ทำใส่ทำไมทำใส่ก็กลับไปเลยจ้ะ
<laughs> เออ ใช่ใช่คนคิดไม่ดีก็คือขอให้กลับไปยังคนคนนั้นแล้วก็ขอให้เห็นภายใน3
เออ อืม
วัน 7 วัน
เออ
ก็ปักเนาะแล้วก็ปักแล้วเราก็
เอออุ๊ยอุ๊ยขนลุกเลยแกขนลุกจริงๆอันเนี้ย
ปักกลางแจ้ง
อืม
ปักแล้วคิดเองทำเองนะพี่คือไม่ได้เดินไปหาหมอไหนก็คือทำเอง
เออ เออ
แล้วก็เอาท้าวเวสอะใส่ไว้ใต้หมอน
อืม
แล้วก็นอน
อืม
หลับไปตื่นหนึ่งคืนหนึ่งตื่นมาตอนเช้า
ไม่ผวาแล้วอันครั้งนี้ไม่ผวาแล้ว
คนที่ไม่ผวาแล้ว ไม่ผวาแล้ว
จากที่นอนผวาสะดุ้งผวาสะดุ้งอยู่
เออไม่ผวาแล้ว
หลับลึก
ใช่คนนั้นที่เราคุย
เราคุยอยู่
อยู่ๆก็โทรกลับมาเองแล้วบอกว่ากำลังจะไปหาหมอไปหาหมอทำไมบอกว่า เดินไม่ได้อัมพาตครึ่งซีก
หุย
แรงมาก
แรงมาก
ครึ่งนี้ครึ่งตัวครึ่งแบบครึ่ง
ครึ่งเลยแบบเออ
แล้วก็คือนางบอกว่าไปหาหมอแล้วหมอก็วินิจฉัยว่าไม่รู้เป็นอะไร
เออหมอก็หาคำตอบไม่ได้
เออ ใช่แล้วเราก็
วิทยาศาสตร์เนี่ยหาคำตอบไม่ได้เลย
ตกใจเพราะว่ามันพี่เข้าใจไหมว่ามันเหมือนมันคัดเลยอะความรู้สึกมันก็แบบ
เออ
แล้วยังไงเราก็ไม่ได้รู้เหมือนกับความรู้สึกมันไม่มีแล้วครับ
ก็คือเราก็ไม่ได้โหยหาหรือรู้สึกแบบปรารถนาอยากได้แล้ว
ใช่อะไม่ติดอะไม่ติด น่ะฟีลลิ่งประมาณนั้น
ก็คือเรื่องของเธอ
ใช่มันก็เลย
เธอก็ไปรักษาของเธอแล้วกัน
ใช่แล้วเราก็คิดว่าน่าจะใช่แล้วแหละเป็นสิ่งที่แบบท่านแสดงให้เห็นอะไรแบบเนี้ย
แล้วความน่ารักของเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะ
ฮะ
ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก
ใช่
ใจล้วนๆเก่งพี่ฟังแล้วมันดูน่ารักมากตรงที่
ใช่ครับ
ก็อยากพูดกับท่านก็พูดเลยง่ายๆแบบเนี้ย
ใช่
จริงใจเลยท่านช่วยที
ใช่ครับบางทีคนเราต้องการพิธีรีตองอะไรต่างๆที่จริงแล้วแบบ
ถูกซึ่งจริงๆมันเป็นทีมันไม่จำเป็นไง
ครับผม
นอกจากนั้นนอกจากยันนี้แล้วจริงๆแล้วในตัวเก่งเองอ่ะก็มีตะกรุดอยู่มากมายเหรอตรงไหนบ้าง
เทเดม
ตรงที่เป็นแผลๆตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เอาเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับแต่จริงๆมันก็จะค่อยๆเลือนลงนะแผลต่างๆครับ
ไม่ใช่แล้วความเชื่อที่ทำให้เราฝังตะกรุดเข้าไปในร่างกายเราคืออะไร
ตะกรุดที่เก่งฝังจะเป็นตะกรุดของวัดโนนสว่าง
อือหือ
ที่อุดรธานีแล้วก็มีคนบอกว่าฝังตะกรุดที่เนี่ยปังมากๆเลย
อืม อือหือ
ก็เลยลองไปฝังดู
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ฝังมาก็ปังมากๆ
อือหือ
ตะกรุดแต่ละดอกมีพุทธคุณคนละแบบ
อืม
ตามชื่อเลยเช่นสาริกาป้อนเหยื่อ
อืม
ก็จะเรื่องการคำพูดการงานเท้ากอดนางก็คือผู้ชายอุปถัมภ์ผู้หญิงนางกอดเท้าผู้หญิงอุปถัมภ์ผู้ชายก็คือแล้วแต่คาถาต่างๆแล้วก็ซึ่งทางวัดเนี่ยมีให้บูชาหลากหลายแบบ
อืม อือหือ อืม
หลากหลายคาถาเราก็ได้ฝังมาแล้วเราก็รู้สึกว่าปังมากๆแล้วก็เขาบอกว่าเคยมีช่องข่าวเนี่ยไปทำสถิติหมู่บ้านที่โนนสว่างนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีผู้หญิงที่มีผัวฝรั่งเยอะที่สุดในประเทศไทย
อ่า
แล้วทุกคนอ่ะคือฝังดอก
ฝังตะกรุดหมดเลย
เท้ากอดนางคือเอาผัวฝรั่งโดยเฉพาะ
เท้ากอดนางเลย โอ้ลดนะ
แล้วมันมีตะกรุดดอกหนึ่งชื่อว่าหอมจิต
อืม
ดอกนี้คือถ้าเราคิดถึงใครอ่ะเขาจะได้กลิ่นเรา แรงวะผมมาถึงขั้นนี้แล้วพี่ แล้วมีคนได้กลิ่นเก่งด้วย
ถามจริง
จริงถ้าแต่ผมฝังก่อนนี้
อย่าว่าพี่งันนี้เลยนะพาไปหน่อย
<laughs>
แต่อันนี้คือสายขาวถูกไหม
สายขาวครับ
ไม่ดำถูกไหมเพราะดำพี่ไม่เอาเลยนะกลัวกลัวมาก
ไม่ดำครับ ไม่ดำครับผมไม่ดำไม่ดำไม่ดำครับ
ก็คือตะกรุดก็คือเป็นตะกรุดแบบ
ตะกรุด
พุทธคุณ
ใช่ตะกรุดพุทธคุณแล้วก็เป็นคาถาที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นศาสตร์ความเชื่อของโบราณของทางไทยนะครับผม
เออ อืม เดี๋ยวเราจะมาที่ของที่เก่งแบบนำมาวันนี้หน่อยหนึ่งที่จะบูชากันบางส่วนนะครับ
บางส่วนนะ โอเคเอาที่คอก่อนเลยไหม
จาก
ที่คอเป็นพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นของเก่าพระกุจะบอกว่าคำว่าพระกุคือพระเก่านะและหายากมากที่พระพิฆเนศกับท้าวเวสสุวรรณจะอยู่ด้วยกัน
อ่า ครับ
ซึ่งอย่างนี้เป็นของขวัญที่อาจารย์เชียงให้ นี
อาจารย์เชียงให่
นะค้รับนี่
นะครับโอเคแล้วด้านหน้าล่ะครับอันนี้คือที่ผูกเอวไว้ผูกเอวใช่ไหม
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีธงด้วยอันนี้ของอีกวัด
อือฮึ
วัดยางหลวงพ่อสุวรรณแถวอ่างทองกับสุพรรณบุรี
อืม ครับ
เป็นตะกรุดที่
ไว้ผูกเอว
ไว้ผูกเอว
จ้ะ
จริงๆของวัดเนี้ยจะมีของดังก็จะมีตะกรุดผูกเอวก็คือเรื่องเขาเรียกหน้าที่การงานและเร
อือหือื่
องทรัพย์ต่างๆกับอีกธงที่เก่งอยู่ไว้ที่วัดเมื่อกี้ไม่ได้ดึงมา
อืม
ธงที่เนี่ยดีมากเลยคือเอาไว้โบก เวลาคุณจะติดให้ติดให้โบกเข้าบ้าน3 ครั้ง
อุ๊ย
วันนั้น ยอดเข้าเป็นแสน
หรอ
จริงวันแรกที่เอาเข้าบ้าน
โบกเลย
จริง
อุ๊ย
แรงไหม
แรง
เป็นแบบศาสตร์ของแบบแล้ววัดอ่ะอยู่ตรงข้ามบางระจัน
อุ๊ย
จังไง
มีประวัติศาสตร์
มีประวัติศาสตร์
ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทยจ้ะ
ถูกครับแล้วก็สีผึ้งอันนี้เป็นสาลิกาป้อนเหยื่อ
อืม
ก็ตามแบบต
เวลาไปขายงานไปอะไรเนาะ
าม item ครับ แล้วก็อันนี้
เอาไว้ทาเหรอ
เอาไว้ทาผึ้งพันน้ำมันหมื่นวิธีการก็คือใช่ไหมครับข้างในจะมีตะกรุดอยู่
อืม อ่า
แล้วก็วน แล้วเราก็ท่องคาถาหลวงพ่อสมมติว่าท่องแล้ว
อ่า อืม
ผู้ชายให้ใช้นิ้วนางฝั่งขวาวนขวา
อือหือ
1 2 3 แบบนี้แค่นั้นเองความเชื่อก็คือเหมือนกับว่าเมตตามหานิยม
อื ม พูดอะไรไปคนก็จะเอ็นดูคนรักคนชอบ
ใช่แล้วก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับ
เล่าสิ
ถ้าเกิดเป็นเซตที่แบบ ตามคาถาไงพี่มันจะมีเรื่องที่แบบเมตตามากๆผึ้งแต่ละกระปุกมีเมตตาคนละแบบ
อืม อืม อืม
สมมุติเมตตามากๆแล้วมีความเป้าหมายชัดเจน
อืม
เราทาเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าพูดกับใครเลยใครทักอะไรอย่าพูดไปพูดกับคนนั้นก่อนคนแรก
อ
นื่แบบ
มี มีหน้าล่ะ
ยังไง
เธอถึงมีความรักที่ดูงดงาม
<laughs>
เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมเก่ง เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมตามข่าวก็คือวิธีนี้ใช่ไหมพูดสิ
ว่าไปพี่
มัน <laughs>
<laughs> มีหนึ่งงานเก่งไม่มีนะ
อือหือ
ถ้าเกิดใครหาได้ลองไปหานะครับ ของวัดโนนสว่างนี่แหละนวดรุ่นไพรดำไพรดำไม่ใช่พลายนะไพรดำเซตเนี้ยเก่งเคยเจอกับตาเลยเขาบอกว่าแค่พกนะหรือว่าทานะแค่พี่มองตาเดินตามเลยนะครับ
เป็นยังไง อืม อุ้ยเวอร์
เจอแล้วจริงตกใจเลยจริง
พาไปสิ
อะไรนะแต่รุ่นนี้ไม่มีแล้วรุ่นนี้ไม่มีแล้วเป็นของแบบของแรงอ่ะคือของแบบ
ไม่นะอันนี้คือที่เราคุยกันเนี้ยก็คือคุยกันแบบว่าเป็นข้อมูลว่ามันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่นะเราไม่ได้จะมาหมกมุ่นจะอะไรแต่ก็พาไปหน่อย
เล่าการ ถูกต้องเนาะพี่เนาะ โอเค
เออ
ผมอยากให้พี่ดูสิ่งนี้
คืออะไรครับ
นกถึกถือ
นกถึกถือซึ่งอ่ะวิก
พี่ได้ยินเสียงนกเมื่อกี้ป่ะ
เวอร์ถามจริง ขนลุกจริงเหรอ ซึ่งเราถ่ายมาทั้งวันแล้วเราไม่ได้ยินเลยนะ
พี่ผมยังตกใจผมจะเล่าให้ฟังนะว่านกถึกถือคืออะไร
ออยเมื่อกี้ไง
ที่นกมาลุม
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ที่
ใช่ที่นกมาลุมเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังคืออะไรพี่จะตกใจมาก
แก เพราะเมื่อกี้สาบานยังมองเลยว่าใครเล่นมือถืออะเสียงมาจากไหน
ไม่ของพลอยว่าทำไมนกมันมาทะเลาะกันตรงนี้เพราะว่ามันไม่เคยมี
อีแพ้เก่ง
ฟังอันเนี้ยของแรกนกถึกทือ
อุ้ยขนลุกมาก
นกถึกทือของวัดโนนสว่างเหมือนกันหลวงพ่อเจริญอันเนี้ย ศาสตร์ก็คือนกตัวเนี้ยที่เขาทำกันน่ะ คือนกถึกทือเนี่ยเป็นนกที่ไม่ล่าเหยื่อนะเรียกให้เหยื่อมาแล้วมาเหยื่อมาให้กิน
ไม่ต้องออกไปล่า
ไม่ต้องออกไปล่าแล้วก็เป็นนกกลางคืนเขาจะมีความคล้ายนกฮูกใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่เราอะดูเหมือนนกฮูก
เรื่องเสี่ยงดวงเรื่องโชคลาภต่างๆปาฏิหาริย์รุ่นเนี้ย
อืม
เขาบอกว่า มีลูกศิษย์หลวงพ่อน่ะเอาขึ้นรถ
อืม
ได้กลับไปเนาะนกบินตา
อุ้ย
มแบบเนี้ย
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้นกอะแกขนลุกเลยอะ
นกบินตามแล้วนกวนอยู่แต่ที่รถเขาก็แบบตกใจแล้วก็เอากลับไปบูชาก็แบบมีแต่เรื่องดีๆแล้วพี่รู้ไหมว่าเก่งไปเซตเก่งเนี่ยวันนั้นไปกันหลายคน
เออ
AR เก่งอ่ะคนดูแลตามแต่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
กลับห้องเอาไปวางไว้หลังตู้มันบอกว่าตกใจมากนกบินชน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 แบบเนี้ยจะเข้ามาให้ได้แล้วก็บินชนแบบตรงหน้าต่างตรงนั้นนะตรงที่วางนางก็ตกใจเพราะนางแบบคือที่วัดอะเล่านางก็ไม่เชื่อไง
อุ้ย หน้าต่าง ตรงใดๆเออเออ อุ้ยแล้วนางได้กลับไปด้วยชอบอ่ะ
ใช่แล้วนางก็แบบนางก็ตกใจวันแรกพอวางปุ๊บนั่นนะว่าเราจริงๆตั้งแต่ได้ไปอะครั้งแรกอะระหว่างเดินเข้าไปแล้วนางเหมือนแบบ เห็นหมา
อุ้ย
อะไรแบบนี้แปลกๆอะแต่พอเอาขึ้นไปวางไว้อะแล้วก็เจอปาฏิหาริย์แบบนกป่านั้นแล้วมันมืดแล้วอะใช่ไหมแล้วนกก็มาบินชนมาตอมอะไรก็อยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบเหมือนนาง popular นกก็จะชอบมาวน
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้คือลุกคือไม่ต้องฟังใครค่ะเมื่อกี้นกมาจิกกันอยู่ตรงหน้าประตูนี้ค่ะคุณผู้ช
<laughs>
มขนลุกมาก
ทีมงานได้ยินทุกคน
อืม
ไม่ใช่คือเสียงดังจนเราแบบอ๋อเป็นเสียงนก
ใช่นั่นแหละครับ
อีป้าขนลุกแก
เมื่อกี้พอบนปุ๊บผมว่าใช่ละมาแล้วอะไรแบบเนี้ย
แกล้ง
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเรื่องนี้
แล้วก็ตั้งแต่เขาไอ AR บูชาไปเนาะก็เรื่องเสี่ยงโชคอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะเป็นสายเสี่ยงโชค
อืม หรอ อุ้ยสาธุเนี่ย
นกถึกทือเป็นศาสตร์โบราณ
รู้สึกแน่นๆมากตอนเนี้ย อันในซองนี้ก็คือเหมือนกัน
เหมือนกันทัชยันนะครับผมก็บูชาได้เพราะมูตัวพ่อ
ซึ่ง เดี๋ยวพี่จะบูชานะแผ่นนี้พี่จะบูชานะโอเคปะ
ได้เลยครับ ราคาจับต้องได้195 บาทเท่านั้นรายได้เนี่ยเราก็ไปสร้างพระเนาะก็โมทนาบุญ
โอเค แล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะบูชายังมีอีกไหมครับ
มีอีกครับแต่ว่าใกล้จะหมดละไปบูชาได้ที่Facebook
อืม จ้ะ
Fanpage ทัชยันได้เลยครับ inbox เข้าไปได้เลยครับผม
ทัชยันนะครับคิดว่าการมูมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
เก่งว่าข้อเสียคือถ้าเกิดเรา control ความเชื่อไม่ได้มันเหมือนทุกเรื่องแหละ
อืม
คือถ้าเกิดเราอินมากเกินหรือว่าไม่มีเหตุและผลน่ะมันบางทีมันทำลายเราเนาะ
ใช่
ครับผมแต่คือสำหรับตัวเก่งอ่ะเก่งรู้สึกว่าการมูมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา
อืม
แล้วเราต้องมูในแบบที่เรายัง control สติได้
อืม
แล้วก็เหมือนที่เก่งบอกคือทุกอย่างที่เก่งมูอ่ะมันต้องมีเหตุการณ์ที่พิสูจน์เราได้เพ่ราะมีหลายชิ้นที่ไม่ผ่าน
อืม ใช
QC
อืม
ก็มี
อืม
เราไปทุกที่นะที่ไหนที่ไม่ผ่านแล้วก็
เราก็ไม่
ใช่คือเราเป็นสายแบบทดลองอยู่แล้วไงครับ
ก็ต้องจริงเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับการมูเตลูสำหรับเราคือ
การมูเตลูสำหรับเราเหรอการมีศรัทธากับบางอย่าง
อืม
แล้วรู้จักขอบคุณ
อืม
แล้วก็ เราจะได้ เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์จากสิ่งนั้น
ใช่อันนี้เชื่อเหมือนกัน
เนาะประมาณนี้
หลายคนเนี่ย สักแต่ขอ
ครับ
ครั้งแรกครั้งที่สองได้แหละแต่ขอแล้วว่าเราเคยกลับไปขอบคุณท่านด้วยความจริงใจไหม
อืม
เราเคยกล่าวคำขอบคุณไหม
อืม ใช่ฮะอืม
คือท่านก็เห็นนะว่า
ใช่ฮะ
ถูกป้าถ้าเราเห็นว่าท่านช่วยเราแล้วเราขอบคุณท่านอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็อยากจะให้เราเรื่อยๆแหละถูกปะล่ะนะครับดังนั้นก็ฝากด้วยสุดท้ายฝากผลงานทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจาก
อืม ครับ ครับผมฝากผลงานกันแบบยาวๆนะครับก็ฝากติดตามผลงานของเก่งธชยได้นะครับทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook นะครับ Instagram นะครับ YouTube ธชยครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ TikTok ID เก่งธชยครับแล้วก็ฝากสินค้าต่างๆของเก่งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับสยามโซฟสบู่หน้านะครับ K Hair Serum นะครับเซรั่มบำรุงผมนะครับเร่งผมเร่งคิ้วเร่งหนวดนะครับแล้วก็คลินิกนะครับชื่อว่าทัชยานะครับถ้าเกิดใครอยากดูแลผิวหน้าแล้วก็ดูแลผิวนะครับก็ไปได้ที่ทัชยานะครับแล้วก็นี่เลยครับแผ่นยันนะครับผมทัชยันนะครับสินค้ามูที่บอกเลยว่าปังมากๆนะครับเราสร้างเนี่ยไม่ได้กะจะแบบเฮ้ยสร้างเพื่อที่จะเป็นธุรกิจนะ
อืม อืม
เราสร้างปณิธานเราคือสร้างเพื่อช่วยคนนะเพราะว่าชื่อรุ่นของเขาคือหนุนดวง66นะครับสร้างเพื่อจะให้แผ่นยันนี้ไปช่วยหนุนดวงทุกๆคนให้ประสบความสำเร็จนะครับใครทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะครับ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆกับเก่งธชยจ้า
ครับ
คุณผู้ชมครับเทปแรกยังสนุกยังน่าติดตามยังขนลุกอะไรได้ครบรถขนาดนี้นะครับดังนั้นห้ามพลาดเลยนะครับกับเทปต่อๆไปจะมีแขกรับเชิญมากมายวนเวียนมาคุยกันและแน่นอนคุยกันเรื่องของการมูเตลูนั่นเองนะครับเพราะนี่คือโต๊ะมูบูชาครั้งหน้าจะเป็นใครติดตามกันได้ใหม่นะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
คัรับ
บ